สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม ถ้าจะนับก็ต้องนับคลิปนี้เป็นคลิปที่ศูนย์นะครับผม อ่า วันนี้ผมมาเปิดช่อง YouTube เนื่องจากได้รับแรงบันดาลใจมาจากสองส่วนหลักๆนะครับผม ส่วนหนึ่งคือไปดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งแล้วก็ เอาวะ เราทำมั่งดีกว่า จริงๆ มีผมมีช่อง YouTube อื่นๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ว่าช่องไหนก็ไม่ได้ทำเป็นการเพื่อหาเพื่อเป็นการสร้างรายได้ ช่องนี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้เป็นการทำเพื่อสร้างสร้างรายได้โดยใดๆทั้งสิ้นนะครับผม หนึ่ง เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากการดูช่อง YouTube ของคนอื่น อีกข้อหนึ่งที่สำคัญกว่านะครับ คือผมต้องการหาอิคิไกของตัวเองนะครับผม อิคิไกก็คืออะไร อิคิไกคือหลัก อ่า คล้ายๆเป็นหลักปรัชญาของทางญี่ปุ่นเขานะครับผม ว่าด้วย ว่าด้วยความหมายของการมีชีวิตอยู่นะครับผม เพจนี้นะครับ เราผมนะครับจะนำเสนอไอเดียในการเทรดของผมนะครับ ซึ่งเป็นระบบเทรดที่ผมสร้างขึ้นมาของผมเอง โดยการประยุกต์ใช้เครื่องมือหลายๆตัวรวมกัน คำว่าหลายตัวในที่นี้มันก็ไม่ได้หลายตัวมากนะครับผม มันไม่ได้มีเครื่องมือเยอะแยะซับซ้อน แต่มันเหมือนกับเป็นการเรียกว่าคัดมาแล้ว แล้วก็ปรุงมาแล้ว เป็นการจับเครื่องมือ สามสี่ เครื่องมือที่ลดทอนจุดอ่อนซึ่งกันและกัน แล้วก็เสริมจุดแข็งซึ่งกันและกันมาใช้ จนผมสร้างมาเป็นระบบเทรดในการเทรดในตลาด Forex นะครับ ขอเน้นไปที่ตลาด Forex เลย เป็นโดยตรงนะครับผม ตลาดหุ้นผมยังไม่ได้พิสูจน์นะครับผม แต่ตลาด Forex ผมพิสูจน์แล้วนะครับผม ระบบ ระบบ ระบบระบุแนวโน้มนะครับผม ที่ผมเรียกว่าของผม ถ้าภาษาอังกฤษก็ Trend Identification System นะครับผม ก็สร้าง YouTube นี้ขึ้นมาเพื่อจะสอนไอเดียการเทรดของผมไปให้แบบฟรีๆนะครับผม ทำไมถึงทำให้ฟรีๆล่ะ อ่า เพราะจริงๆผมเคยทำเป็นคอร์สมาก่อนนะครับผม แต่ก็ด้วยเหตุผลบางอย่างผมก็ยกเลิกไปนะครับผม แต่วันนี้พอยกเลิกไปแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวผมขอพูดกับส่วนตัวของผมกับเรื่องของการเทรดในตลาด ผมเล่นหุ้นเล่น Forex อะไรเงี้ยก็มานานละนะครับผม วันนี้ก็คือท้ายเนี้ยก็มาลงที่ Forex ที่รู้สึกว่ามันมันค่อนข้างโอเค มันตอบโจทย์ผมหลายๆอย่างนะครับผม แล้วทำไมผมเอาระบบเทรดของผมมาเล่าให้ฟรีๆ เหตุผลเป็นเพราะอิคิไกครับผม อิคิไกการเทรดของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดหุ้นหรือเทรด Forex หรือแม้แต่ Binary Option นะครับ ทุกอย่างในเรื่องของการเทรด การดูอ่ากราฟต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมรัก มันเป็นสิ่งที่ผมรักครับผม พูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมทำมาเกินกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ เรียนจบมาช่วยงานที่บ้านแล้วก็เทรดไปด้วย พอที่บ้านเลิกกิจการเรื่องช่วงปี สี่สิบ ผมก็เทรดหุ้นอย่างเดียวเป็นอาชีพไม่ทำอย่างอื่นเลยนะ เกินกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องการเทรดเป็นสิ่งที่ผมรัก แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมฝันมาตั้งแต่ป สี่ ใช้คำว่าป สี่ เลย อันนี้ยังไว้เล่าให้ฟังถ้ามีคนสนใจนะครับ การเทรดเป็นสิ่งที่ผมรักนะครับผม สอง มันเป็นสิ่งที่ผมถนัดด้วย นะครับผม ผมกล้าพูดว่าผม ผมวิเคราะห์กราฟมานานมาก มา ช่วงที่เล่นหุ้นนี่คือวิเคราะห์วิเคราะห์กราฟทุกวันเหมือนเป็นนักวิเคราะห์คนหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็วิเคราะห์ลง ลงในพันทิปอะไรเงี้ย ใน ในกลุ่มต่างๆอะไรเงี้ย กระทิงคงกระทิงเขียวผมก็เคยเข้าไปเล่น ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะฮะ หรือเปล่านะฮะ แต่หลังๆเทคโนโลยีก็พัฒนามาเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าพวกนั้นแล้วนะครับผม อ่ะ การเทรด เป็นสิ่งที่ผมรัก เป็นสิ่งที่ผมถนัด และก็เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วได้เงิน นะครับผม ผมกล้าพูดว่าผมทำแล้วได้เงิน แต่ก็ไม่เสมอไป การเทรดมันมีได้มีเสีย เป็นเรื่องปกตินะครับผม มีช่วงที่ได้เงินมาก แล้วก็มีช่วงที่เสียเงินบ้าง แต่โดยรวม ยี่สิบ กว่าปีผมไม่ทำอย่างอื่นเลย ผมก็สร้างตัวสร้างครอบครัวมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันพิสูจน์ในตัวนี้มาแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่มีคือ การเทรดมันของผมไม่ใช่สิ่งที่โลกต้องการครับ ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับใครเลยนะครับผม จนวันหนึ่งผมก็เลยพอผมเริ่มมาเทรด Forex อันนี้ตอนที่ผมเทรด Forex เนี่ยผมก็ค่อยดาวละกับเรื่องของเทรดหุ้นนะครับผม มี มีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งยังไม่ได้เล่าให้ฟังตรงนี้นะครับผม นั่นแหละ พอผมมาเทรดที่ Forex เนี่ย ผมก็รู้ ก็มีช่วงหนึ่งที่ไปทำเพจ ก็ ก็ทำเพจ ก็ให้ความรู้ฟรีๆไปด้วย พร้อมที่กับ ทำคอร์ส ตั้งใจว่าทำคอร์สเพื่อจะเอาคอร์สมาเสนอเหมือนกัน แต่ว่าพอหลังจาก ดูคอร์สของตัวเองไปแล้วเนี่ย คอร์ส คอร์สการสอนของตัวเองไปแล้วเนี่ย ผมยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ นะครับผม แล้วก็มาเจอช่วงวิกฤตโควิดพอดีด้วย มันก็มีเหตุหลายเหตุปัจจัยทำให้ผม หยุดการทำเพจไปเป็นปีกว่าละ แล้ววันนี้ผมก็ เรียกว่า ตอนนี้การเทรด การในเล่นการในการเล่น Forex ของผม หรือการทำเพจของผมรู้ไหม หรือแม้แต่การทำ YouTube เนี่ย ทั้งหมดเป็นการทำเพื่อ ตอบโจทย์ผมเพื่อว่านำเสนอสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่น นะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้เน้นที่เป็นประโยชน์เพื่อตัวเอง เพราะเพื่อตัวเองนี่ผมมีสามสิ่งนี้อยู่แล้วนะฮะ สิ่งที่รัก สิ่งที่ถนัด แล้วก็ทำกันได้เงิน แต่ผมยังไม่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น การมาทำเปิดช่อง YouTube ก็คือเพื่อมาทำสิ่งที่โลกต้องการ หรือว่าบางสำนวนเขาจะแปลว่าเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น นะครับผม เพราะฉะนั้นผมกำลังมาหาอิคิไกของตัวเองนะครับผม การสร้างเปิด เปิดเฟซ อ่า เปิด YouTube ช่องนี้ก็เพื่ออันนี้นะครับผม อันนี้ภาษาอังกฤษนะครับผม เราจะไม่พูดถึงอิคิไกเนาะ จริงๆถ้าอยากให้พูดก็พูดได้นะครับ ผมชอบชอบมากเลยนะครับผม ชอบไอเดียของอิคิไกด้วย แล้วถ้าจะไปไปไอเดียของทางศาสนาพุทธนะครับผม มันก็มีอยู่หลักเพื่อความสำเร็จนะครับผม ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับผม ผมก็ มีครบในเรื่องของหุ้นนะครับ มีฉันทะมีใจรัก ฉันทะวิริยะมีความเพียรพยายามในในในงานนั้นๆนะฮะ มีจิตตะคือมีใจจดจ่อกับงาน บางทีอาจจะจดจ่อมากไปจนเป็นการเสพติดการเทรดเลย วิมังสาคือเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ เรียนรู้เรียนรู้สิ่งที่เราได้ทำไปแล้ว ไม่ว่าจะสิ่งที่สำเร็จหรือพลาดนะครับ อันนี้คือหลักของพุทธเขานะตอนนี้อันนั้นอันนั้นผมไม่ได้เอามาเสนอ เรามาเสนอตรงนี้ เพราะว่าสิ่งนี้ ผมไม่มี และผมต้องการทำเพจ หรือว่าทำ YouTube ช่อง YouTube เพื่อเพื่อสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะครับผม จริงๆเดี๋ยวอยากจะคุยเรื่อง mindset ด้วยแต่รู้สึกว่ายาวไปแล้ว เพราะตั้งใจว่าจะทำเป็นคลิปแค่วิดีโอสั้นๆนะฮะ ตอนนี้แบ่ง part ไปเป็นสามส่วนนะฮะ ที่จะทำเป็นนะครับ อ่า Trade Identification System นะครับผมจะเป็นคลิปเก่าที่ผมทำเป็นคอร์สมีทั้งแบบคลิปเก่าดั้งเดิมเลย ผมมีทำไว้เป็นสองเวอร์ชันก็มันก็ค่อยพัฒนาขึ้นมานะครับผม แต่ก็เป็นคลิปเก่าที่ทำมาเป็นปีแล้วก็ยังอธิบายได้ไม่ดี ณ วันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะอธิบายได้ดีหรือเปล่า แต่ตั้งใจว่าคลิปใหม่ที่จะทำเนี่ย ที่จะทำในปัจจุบันนี้นะฮะ จะเป็นคลิปที่จะพูดสั้นๆ จะพยายามไม่ให้เกิน สิบ นาทีต่อหนึ่งคลิป เพื่อเพื่อให้มันย่อยง่ายๆ เรื่องเรียกง่ายเหมือนกับผมกำลังสอน A B C ถึง Z ผมเอา A ค่อยๆวันหนึ่งบอกตัว A เขียนยังไง นะครับ วันอีก สองสาม วันว่างๆ ผมก็มาเสนอตัว B เสนอตัว C D E F G จนครบทุกตัวแล้วก็จะ แนะนำเรื่องการผสมคำอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่คือระบบเทรดของผม ระบบเทรดผมจะมีหลักๆ จริงๆ มันไม่ได้มีเยอะขนาดเป็น ยี่สิบ กว่าตัว เครื่องมือหลักๆ ที่จะใช้จะเป็นเส้นแนวโน้ม Bollinger Band นะครับ รูปแบบราคานะครับ รูปแบบราคาของผมเนี่ยจะยึดตาม อ่า Wyckoff Theory เลยนะครับผม Wyckoff Logic เลยนะครับผม แล้วก็จริงๆ ผมรู้จักเครื่องมืออีกหลากหลายเครื่องมือ แทบทุกจากเครื่องมือหลักๆ ที่เขาใช้กัน อาร์ เอส เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี รู้จักหมดแต่จะไม่ใช้ ในที่นี้จะใช้หลักๆ แค่เส้นแนวโน้มนะครับผม เส้นเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ Bollinger Band นะครับผม แล้วก็รูปแบบราคาต่างๆ ที่ผมจะเรียกของผมว่ารูปแบบซ้ำๆ เหตุผลของเหตุผลที่ผมเรียกว่ารูปแบบซ้ำๆ มันก็มีเบื้องหลังของมันคือ Wyckoff Logic กับ ทฤษฎีของ Elliott Wave นะครับผม หรือแม้แต่ทฤษฎี Dow Theory นะครับ รูปแบบแท่งเทียน รูปแบบราคาผมใช้เป็นเกือบหมดนะครับผม เอาว่าเครื่องมือหลักๆใช้เป็นหมดแล้วกันกล้าพูดนะครับผม แต่ว่าจะไม่ได้ใช้ทุกตัวในระบบเทรดของผม เพราะผมก็ เรียกว่าอย่างที่บอกว่าผม นำหลังจากได้ใช้หลายๆเครื่องมือมาแล้ว แล้วก็เรียนรู้ตลาด Forex มาแล้ว แล้วก็เลือกว่า เอ๊ะ เอาเครื่องมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เครื่องมือเนี้ย แค่เนี้ยพอแล้ว เอามาใช้ แล้วก็เลือกวิธีการใช้ ใช้ ใช้งานมันให้เป็น แค่นั้นเอง เอาจุดอ่อนจุดแข็งแต่ละอันมาเสริม มาคัดง้างตัวมันเอง แล้วก็สร้างเป็นระบบเทรดของผมเองนะครับผม อันนี้ก็ ก็จะถือว่าเป็นคลิปที่ศูนย์นะครับ ถือว่ามาบอกกล่าวนะครับผมว่าเออมาเปิดช่อง YouTube นะ ด้วยเหตุผลใดๆนะครับผม มีแรงบันดาลใจมาจากอะไร มาจากช่อง YouTube หนึ่งช่องนะครับผม แล้วก็หลักๆมาเป็นเรื่องของการหาอิคิไกของตัวเองนะครับผม การเปิดช่องนี้เพื่อหวังจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังเรียนรู้ ไม่ว่าจะมือเก่าหรือมือใหม่นะครับผม โดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับผม จริงๆเนี่ยอยากจะพูดไปถึงเรื่องของ mindset ด้วยนะครับผม แต่ก็เวลาก็ล่วงเลยมาเกือบสิบนาทีแล้ว ว่า mindset เนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม อาจจะจริงๆมันสำคัญทั้งมือใหม่มือเก่าเลยนะครับผม แต่ก็เอาเป็นว่าไว้ตัดคลิปนี้ก่อนแล้วกัน เพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวไปนะครับผม เนาะ โอเค อ่ะ พยายามนะครับผม หาอิคิไกของตัวเอง ตอนนี้ผมก็พยายามหาอิคิไกของตัวเองอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ ก็กดไลค์นะครับผม กด Subscribe ไว้ จริงๆผมไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับมันหรอก ไม่คิดว่าจะได้ผลประโยชน์ เพราะว่าไม่ได้ว่าจะทำเป็นหากินหาโฆษณาอะไรกับมัน เพราะว่าถ้าทำเสร็จสอน สอนเสร็จปุ๊บก็คงไม่มี ไม่มีแผนจะทำอะไรกับมันต่อ อย่างน้อยตอนนี้ก็ไม่มีแผนอะไรที่จะทำกับมันแบบจะเอามาเรียกว่ามาวิเคราะห์กราฟทุกวันอะไรอย่างนี้ผมไม่ทำ เพราะว่าไม่อยากเฝ้าจอทุกวัน แล้วก็เดี๋ยวนี้สายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ คือตั้งใจมาทำให้ความรู้ของเราค่อยๆให้ไป ให้ไป ให้ไปจนพอมันครบละ เรียกว่า เรียกว่าเห็นว่ามันเออ คนที่มารับฟัง มารับ มารับชมเนี่ย น่าจะพอนำได้ละ ได้ความรู้แล้วก็นำไปใช้ได้ หรือนำไปประยุกต์เป็นของตัวเองได้ แล้วก็ผมก็อาจจะพอแค่นั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ชอบก็กดไลค์นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จริงๆผมไม่ค่อยชอบคำพวกนี้เท่าไหร่ รู้สึกว่าเป็นแพทเทิร์นเกินไปเนาะ เราไม่ได้ทำหากินเนาะ เอาเป็นว่าทำเพื่อตัวผมเองก็คือนะครับ เพื่อหาอิคิไกของผม แล้วก็อิคิไกในส่วนนี้คือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ คลิปที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สวัสดีครับผม